แล้วถ้าวันหนึ่งเขาหมดรักเธออะ
เขาก็จะปล่อยเธอ เพราะว่าเธอไม่ได้รักเขาแล้ว
มันเจ็บตรงที่
สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องมินปู รีบปาไปเข้าห้องน้ำอยู่นะทุกคนเดี๋ยวเราจะมาทำคลิปแกล้งปากัน แต่ว่าจะแกล้งโดยการ เราจะสุ่มก่อนว่า คลิปแกล้งทั้งหมดเนี่ย เราจะได้คลิปไหน เดี๋ยวมาสุ่มกันโดยการที่หลับตาแล้วก็จิ้มหลับตาแล้วก็จิ้ม เดี๋ยวปามา ต้องรีบทำต้องรีบทำและที่เราสุ่มได้ก็คือ ถ้าพร้อมแล้วไปดูกันเลย วีมาถ่ายคลิปกัน ขึ้นมา ขึ้นมาขึ้นมา
โอ้นาตา
ทารีบก่อน
เพื่อ
ตอนที่เธอ เคยชอบเขาอยู่อ่ะ เธอเคยชอบใครนอกจากเขาไหมแบบตอนที่ชอบเขาอยู่เลยอ่ะ
ตอนที่ชอบเธออยู่เหรอ ไม่ ไม่ ไม่นะ ไม่ได้ชอบใครนอกจากเธอนะ
เฮ้ยไปอีกอยากอยากอยู่หน้ากล้อง แล้วเธอมีอะไรจะถามเขาไหม โอเค แล้วตอนที่เธอชอบเขาอ่ะ คนที่เธอเคยชอบเธอยังชอบอยู่ไหม ตอนที่เธอชอบเขาอะ
ก็เขาชอบเธอก่อน
ไม่
เพื่อนเธอนะ
อ่ะฮะเพื่อนเขาแล้วก็คนที่เธอเคยชอบไหมใครก็ได้ที่ก่อนก่อนจะมาเจอเขาแล้วเธอยังชอบอยู่ไหม
อืม
เลิกชอบเลยหรือว่ามีชอบบ้าง
มีชอบบ้าง
หลง หลงไปชอบ ตอนไหนจำได้ไหม
จำไม่ได้
<laughs> มองกล้อง แล้วตอนที่เขาคบกับเพื่อนเธอ
อืม
คบกับเพื่อนเธอแล้วก็เลิกกับเพื่อนเธอ
ทำไม
เธอคิดว่าเพื่อนเธอยังชอบเขาอยู่ไหม
อืม
ทำไมอ่ะ
ไม่รู้ดิ แต่ไม่ได้คิดว่า เพื่อนเธอจะยังชอบเธออยู่ เพื่อนเธอเพื่อนเขา
เพื่อนเพื่อนเธอ
เพื่อนเขา
เพื่อนเธอเขาไม่เคยคบกับเพื่อนตัวเอง
<laughs> เคย
อ่ะแล้วนั่นแหละกระเธอนะเขาเธอบอกว่าเออที่เขาเคยคบกับเพื่อนเขาอะ เธอหึงไหม
ถึง
หึงตลอดไหม
ตลอด
แล้วถ้า
ค่ะ ถามมาเลย
ถาม
ถามมา
แล้วถ้า สมมุตินะ สมมุติ อันนี้สมมุติ ถ้าเขาเลิก กัน ถ้าเขาเลิกกับเธอ
<chuckles>
แล้วเขากลับไปคบกับคนเก่าคนไหนคนหนึ่งที่เขาเคยคบมาเธอจะรู้สึกยังไง
อืม ก็เจ็บ
พูดตรงๆจะรู้สึกยังไง
ก็เสียใจไงก็เสียใจ
ถ้าสมมุติว่าเขากลับมาคบกับเพื่อนเธอ เธอจะโอเคไหม
อืม อืม
ถ้าสมมุติว่าเพื่อนเธอชอบเขาเธอจะโอเคไหม
ไม่
เธอจะทำยังไงถ้าเกิดรู้ว่าเพื่อนตัวเองไม่ชอบเขา
เขาก็จะไม่คุยกับมันไง
เธอจะเลือกไปคุยกับเขาหรือว่าเลือกไปคุยกับเขาหรือว่าเลือกไปคุยกับเพื่อน
เขาจะไม่ยุ่ง ของคน
ทำไมอ่ะ
โอ้โหใครมันจะนี่ได้วะเธอ
<laughs>
ต่อ
ถ้าแบบว่าแบบไม่ได้มีเรื่องอะไรนะแล้ววันหนึ่งเราเลิกกัน เลิกกันแบบเลิกกันจริงๆแบบที่เองไม่ได้ ไม่ได้แบบ ไม่ได้ผิดใจกันนะแต่ว่าแค่แบบหมดรักกันนะ
อืม
เธอคิดว่าจะมีวันนั้นไหม
ไม่
ทำไมอะ
เพราะว่าไม่มี ไม่รู้อะเขารู้สึกว่าเขารักเธอมาก มากมากมากๆเลย
เธออาจจะเจอคนน้อยมากก็ได้อยู่แค่โรงเรียนนี้เองยังไม่ได้ออกไปใช้ชีวิตมหาลัยเลยโคราชก็กว้าง
แต่มันไม่เหมือนกันไง ก็
ขนาดคู่รักหลายๆคนที่เขาคบกันมาเป็นสิบปีเขายังเลิกกันได้เลย
ก็อันนั้นเขาเลิกกัน แค่เขาเลิกไป แต่เราไม่เลิกกันไง
แล้วเธอคิดว่าเขาจะหมดรักเธอไหม
ไม่รู้ดิ
แล้วถ้าวันหนึ่งเขาหมดรักเธออะ
เขาก็จะปล่อยเธอ เพราะว่าเธอไม่ได้รักเขาแล้ว
มันเจ็บตรงที่เธอ
แล้วเขาจะให้เธออยู่กับเขาทำไมล่ะ จะไม่ให้เธอฝืนอยู่กับเขา ถ้าเธอไม่ได้รักเขา
แต่ถ้าเขาเลิกกับเธอแบบหมดรักกันไปแล้วจริงๆสมมตินะเขาก็จะคุยกับเธออยู่
อืม
แค่เปลี่ยนสถานะ
แล้วทำไมเธอมาคุยกับเขาล่ะ ถ้าเธอหมดรักเขาไปแล้วทำไมต้องมาอยู่กับเขา
ถ้าหมดรักกันไปแล้วเราก็ไม่ได้ไม่ได้มีเรื่องอะไรที่ต้องผิดใจกัน
แต่ก็ไม่ได้ต้องมีเรื่องอะไรที่ต้องมาคุยกัน
มีดิก็เราเคยคุยกันก็เคยรักกันก็รักแบบพี่น้องได้ต่อไปอะ
ไม่ได้
ก็เธอไม่ได้แต่เขาได้ไง
สำหรับเขามันไม่ได้ไงสำหรับเขามันไม่ได้ไงแต่เขาไม่ได้ไง
แต่สำหรับเขามันได้ไง ยายเขาก็กลับมาคุยได้ถ้าเธอกลับมาคุยได้ทำไมเขาจะกลับมาคุยกับเธอไม่ได้
ไม่ได้
เธอรับไม่ได้
อืม
เธอรับไม่ได้เลย แล้วสมมุติว่าพรุ่งนี้เขาเป็นแบบที่เขาพูดวันนี้จริงๆนะ ทำใจทันไหม
ไม่ทัน
<laughs> เดี๋ยวเดี๋ยว
อย่าดี
อย่าอะไร
ก็จะร้องไห้แล้วเนี่ย
แล้วถ้าสมมติว่าเนี่ยสมมตินะเขาบอกเลิกเธอ
บีดูตาเขาก่อนเขาจะร้องไห้แล้วเนี่ย
ฟังไม่ฟังฟังเขา <laughs> ขึ้นมาคุย
ไม่ไม่เขาจะร้องไห้
ทำไมถึงรับไม่ได้อะ แต่เขาอะรับได้นะถ้าเราเลิกกัน แต่ไม่รู้ว่าจะอยู่ยังไง
เขารับไม่ได้
เธอคิดว่าเธอจะอยู่ต่อได้ไหม
อยู่ไม่ได้
อยู่ได้อยู่กับแม่
อยู่ไม่ได้เขาจะตายไปเลยไม่เอาไม่เล่นแล
ไม่ได้เล่น
้ว
ไม่ได้เล่น ทูว่าเขาจะกลับชัยภูมิวันพรุ่งนี้แต่วันนี้เขาเขาแบบมาเพื่อบอกเธอว่า ไม่อยากแบบสมมติว่าเขาไม่อยากคุยผ่านแชทอะแล้วเขามาบอกว่าบอกเธอแบบว่า
ว่า
เลิกกันเถอะแล้วเนี่ยเธอจะเป็นยังไง เธอจะไปส่งเขาไหม
ไป ก็ไปส่งแต่ก็เป็นครั้งสุดท้ายไง
<laughs>
ไม่เอาเลยอย่าถามแบบนี้ได้ไหม
โอ้โห ไม่ถามไม่ถาม <laughs> เธอรับไม่ได้อะถ้าเกิดเขาแบบหมดรักหมดรักเธอไป
ทำไมต้องเล่นแบบนี้เขาไม่โอเค
โอ้เขาไม่มีวันหมดรักเธอ <laughs> เขารักเธอ รักเธอที่สุดในโลกแล้ว ทุกคนเดี๋ยวเฉลยอันนี้ยังไม่ได้ยังไม่ถึงแผนอีกเลยนะ ยังไม่ถึงการแกล้งเลยนะอันนี้แค่บอกว่า สมมุติแต่ที่เราสุ่มได้อะ มันคือ ลุกขึ้นมา
ไม่
อันตอนแรกบอกว่าอะไร
เขาไม่ถ่ายไม่
โอ้ โอเคทุกคน <laughs> วันนี้ก็ยังไม่ทันได้แกล้งเลยแต่ว่าสำเร็จแล้วนะคะทุกคน <laughs> สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับคู่เราด้วยนะจ๊ะอย่าลืมคอมเมนต์กดแชร์ กด subscribe กันเยอะๆนะสำหรับวันนี้ไปก่อนนะคะบ๊ายบาย ว่าอะไรนะ
เธอไม่ได้แกล้งเธอพูดจริง
<laughs> แกล้งจริงๆเฮ้ย
เธอแกล้งจริงๆ